สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า มื้อนี้เข้าสวนพาพี่น้องมาแต่งกิ่งพี่น้อง กิ่งมะละกอหรือว่ามะคุ่งเนาะพี่น้อง กิ่งอันอยากบ่ให้อยากให้มันสูงนะพี่น้อง ตัดแล้วก็มันแตกออกมาแล้วเราก็ต้องมาเลือกเนาะมาเลือกมาคัด คัดเอา กิ่งใดที่เราจะเอานะพี่น้อง นี่กำลังมีเนาะมีมีมีดอกกำลังจะมีหน่วย แต่ว่ากิ่งมันหลายโพดมันก็หน่วยก็จะบ่ใหญ่เราก็สิเอากิ่งนี้ออกไปพี่น้อง กิ่งนี้ออกไป หักเอาก็ได้ดอกพี่น้อง หักออกไป หักออกไปบ่ให้มันหลายมันหลายเกิน ลูกมันจะบ่ใหญ่พี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้อง อืม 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 หักไปก่อนพี่น้อง ก็เอาไว้เฉพาะเราจะเอาได้นะพี่น้อง ให้มันงามๆจักหน่อยจั่งซี้นะ บ่ต้องเอาเบิดดอก อืม อืม หลายเติบเราก็ถิ้มไปก่อนพี่น้อง แต่งกิ่งมันให้มัน อันนี้แหน่จักหน่อยให้มันมีหน่วย มันหลายมันก็หน่วยมันดก มันก็บ่ใหญ่ เราก็ต้องเอากิ่งมันออกพี่น้อง ตัดไปได้เดือนกว่า เพราะว่าต้นนี้มันสูง สูงแล้วก็มัน จั่งใดล่ะสูงแล้วมันอันนั้นพี่น้อง มันเก็บกินยาก ตัดแล้วมันแตกกิ่งเราก็ต้องมาแต่งมัน ใช้มือนี่ล่ะตัดแกะแต่ง กิ่งใดเราบ่เอาเราก็ฟันออกไป นี่มันจะบ่เอาละกิ่งตัวนี้ นี่ กิ่งนี้บ่เอาพี่น้อง ที่เกินเกิน หน่วยมันก็บ่ใหญ่ เราก็ต้องเอามันออก ตัดออกไปแต่งออกไป แต่งกิ่ง อืม อืม ให้มันถูกแดดแหน่จักหน่อย อืม อืม ตัดออกไปก่อนพี่น้อง ต้นมันใหญ่ มันก็แตกออกมา ถ้าเราตอนตัวนี้ เอาตัวนี้ไปปลูก มันสิใหญ่ไว มื้อหน้าจั่งสิมาตอน มื้อนี้เอามันออกไปก่อน แต่งใบมันก่อนพี่น้อง พาพี่พาน้องแต่ง อืม อ่ะคลิปนี้ก็พาพี่น้องแต่งกิ่งมะคุ่งพี่น้อง อืม ต้นมะคุ่งนี่ สองเดือนพี่น้อง แขนงมะคุ่งนี่นะพี่น้อง ต้องเอาออก ถ้าเราบ่เอาออกหน่วยมันจะแบบ ถี่ๆถี่ๆกันแล้วมันก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง ก็เลยจะคัดใบมันออก ใบอันใดตัวบ่เอาก็ หักออกไปหักออกไปพี่น้อง กำลังดอกกำลัง อันสิได้หน่วยแล้วพี่น้อง ตัดมาได้สองเดือนแล้วเดะพี่น้อง ตัดต้นมันนี่นะ มันแตกแขนงออกมา คลิปนี้พาพี่น้องเฮ็ดงานเบาๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาซอยคุณแม่ลูกสี่เฮ็ดงานในสวน ถ้าคุณแม่ลูกสี่ไปเยี่ยมเยียนพี่ๆน้องๆช้าก็อย่าฟ้าวโกรธฟ้าวเคืองกันเด้อพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็จะพยายามไปทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเนาะ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบาๆเฮ็ดงานแบบชิลๆเนาะพี่น้อง แต่งกิ่งมะคุ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ พออัน ถ้าเกิดว่า บ่เอาออกมันก็จะบ่ใหญ่นะพี่น้อง ต้องเอาออกจั่งซี้ล่ะเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คุณแม่ลูกสี่ในเด้อจ้ะ ชอบก็กดไม่ชอบก็กดจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า